FountaintreeResort เป็นโรงแรมประเภทรีสอร์ทซึ่งเน้นการขายห้องพัก ห้องประชุมสัมมนา กิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น ATV รถบัมป์ เลเซอร์เกม ยิงธนู ยิงปืนโบราณ จักรยานน้ำ โบว์ลิ่ง ให้อาหารสัตว์ ปั้นดิน ทำเทียนเจล เทียนแฟนซี ทำพิซซ่า เก็บเห็ด เก็บไข่ เก็บผัก เป็นต้น ส่วนห้องพักจะเป็นห้องพักแยกชายหญิง ซึ่งมีห้องพักทั้งหมด 5 หลัง สำหรับสวัสดิการของพนักงานจะมีชุดยูนิฟอร์ม คือเสื้อยืดและกางเกงยีน อาหารวันละ 3 มื้อ รถรับส่งไปห้างสรรพสินค้าทุกสัปดาห์ ห้องพักแยกชายหญิงอย่างชัดเจนมีทั้งหมด 5 หลัง ภาระหน้าที่การทำงานคือ รับเช็คอินเช็คเอาท์ รับโทรศัพท์ และถ่ายเอกสารทำเอกสารต่างๆ และต้อนรับลูกค้าส่งมอบกุญแจให้ลูกค้าเข้าห้องพัก ส่วนหัวหน้างานจะเป็นนางสาวสุภาสินี ศรีงาม ซึ่งคอยดูแลการทำงานและสอนงานต่างๆ ส่วนปัญหาและอุปสรรคการทำงานมีดังนี้ 1. พนักงานไม่เพียงพอกับลูกค้า การทำงานไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบ โปรแกรมเช็คอินล่าช้าทำให้แขกบางคนไม่พอใจ ข้อเสนอแนะ 1. ควรแก้ไขโปรแกรมเช็คอินให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ ควรอบรมพนักงานและประสานงานกันในแผนกต่างๆ เพื่อให้การทำงานเป็นระบบระเบียบมากขึ้น